ตบมือให้ต้นอ้อเป็นหนึ่งหน่อย ตบมือให้ต้นอ้อเป็นหนึ่งหน่อยมาและคุณนาย ดึงมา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 นะเพิ่งออกจากโหนกระแสมานี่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  ยังไงผมก็อยู่ข้างต้นอ้ออยู่แล้ว ถึงต้นอ้อมันจะมองหรือมันจะโดนอะไรกูจะกันต้นอ้อกูจะไม่ให้ใครมาแตะต้นอ้อเลยกูบอกตรง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้นอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออกจากรายการมาแล้วเหรอ
ออกมาแล้ว
เหรอกำลังพูดอยู่เลยว่าวันนี้เห็นนารีสวรรค์นะเขามองหน้าเธอฉันก็พยายามนึกใจถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยกูจะรีบกันมึงจะให้มึงไม่มีทางโดนพวกเขารังแกจริงๆ
จ้ะ โอ้ยเขาไม่ได้รังแกหนูง่ายๆหรอกหนูบอกเลย
นี่ไงหญิงเก่งของฉัน เห็นไหม
มองหน้าหนูก็มองคืนไงมีตาคนเดียวเหรอคะ
แล้วแต่เขามองแกแบบชัดเจนนะเขามองแบบมองชวน
เอามองแล้วด่าหนูด่าหนูอีคอควายหนูก็ด่าคืนสิ
ตลกมากเว้ยเขาเป็นอะไรวะเขามองหน้าพี่เดียเขาทำอย่างเงี้ย
เออ ทำเป็นจ้องหนูก็จ้องคืนพี่หนูไม่หลบสายตาอยู่แล้ว เรื่องจ้องคนเนี่ยหนูหนูมองไม่หลบสายตาอยู่แล้วแล้วด่าหนูอ่ะหนูก็มึงบอกเอามาดิมึงมาดิ
จริงๆ เดี๋ยวก่อน
แหม
ไอ้คนที่ด่าคือนารีสวรรค์หรือแม่
นารี
อ๋อเหรอ
ได้
เขาด่าเธอเหรอ
ได้
อ๋อที่ที่แกตะโกนกลับมาใช่ไหม
ก็เลย ใช่ค่ะ คือคือหนังคือหน้าเขาอะเหมือนคนไม่ได้นอนเนาะทาแป้งไม่ติดหน้าเลยขนาดหนูไม่ได้นอนถึงทาแป้งติดหน้าก่อนเลยแล้วทำเป็นมองหน้าแล้วทำปากดีดีไม่เดินใส่ตรงนั้นอะ
เออ เอ้ยแต่แต่พี่เดียงงมากเลยว่ะทำไมเขาออกมาคนเดียววะ แล้วอีกสองคนน่ะ
คนนั้นเขาไม่ค่อยแสดงตัวเท่าไหร่นะอีนารีอีนานารูสวรรค์อีกคนนึงอะแต่นางคนนี้รู้สึกจะออกตัวเยอะ
อ่า อ่าชอบเขาชอบเขาชอบออกกล้อง
อืม อ้อก็บอกแล้วว่าคุณจะปกป้องลัทธิของคุณเรื่องของคุณ
อ่า
อ่าแต่แต่ดิฉันก็เป็นตัวแทนชาวพุทธทั้งหมดปกป้องศาสนาพุทธเหมือนกันฉะนั้นเองเนี่ยอ้อไม่ได้สนใจหรอกว่าจะมามองหน้าหรือจะท้าด่าท้าตบอ่ะคนอย่างพวกนั้นต้องเจอคนอย่างหนูพี่
อ่า แล้ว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 วันนี้เอาตรงเลยนะอันนี้กูว่าตอนนี้สามร้อยกว่าคนเขาอยากจะมีแบบได้คำตอบอะ จาก
ว่า
ความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าจากความรู้สึกต้นอ้อนะ ตอนที่พี่หนุ่มแม่งแม่งวีนในรายการน่ะ
ค่ะ
ตกใจป่ะ
อ๋อ ตอนนั้นน่ะเหรอตอนที่พักเบรกพี่หนุ่มบอกหนูแล้วว่าพวกมันมาป่วน
เออ อ่า
พวกมันก็พวกผสมพันธุ์กับเชื่อมจิตนั่นแหละมาป่วน
อ่า
พูดเรื่องหนูในคอมเมนต์ต่างๆซึ่งมันมีไม่ได้เยอะหรอกแต่คือเอาจริงๆหนูก็บอกก็พูดได้นะเรื่องหนูพูดเลยหนูจะได้เคลียร์ในรายการไอ้ที่พี่หนุ่มด่าควายอ่ะก็น่าจะด่าพวกมันนั่นแหละ
อ่า อืม อ่า อ่า
เออ
มึงรู้เปล่าแม่งคอมเมนต์
พี่หนูหนูหนูถึงชวนพี่เดียมารายการไงว่าถ้าพี่เดียมารายการพี่เดียจะเห็นเบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดที่เวลาเราคุยกัน
คอมเมนต์ที่ด่ามึงหายไปหมดเลยนะมึง
อืม
อืม พี่อยากจะบอกแบบนี้เว้ยอ้อ
ที่จริงวันนี้หนูหนูก็ ค่ะหนูก็ได้พูดก็เอาจริงหนูมีเรื่องจะพูดเยอะกว่านี้แหละแต่ว่า ไม่อยากจะไปลื้ออะไรให้มันให้พวกนั้นมันมีแสงมากกว่านี้หนูก็พูดแค่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเวทีเวทีตรงเนี้ยแสงมันเยอะฉะนั้นหนูไม่ต้องการให้ค่าพวกนั้นแค่นี้ก็น่าจะรู้เรื่องแล้วนะว่าคืออะไรอ่ะ
อืม
หนูไม่เคยกลัวการออกรายการโหนกระแสพี่
อ่า
ไม่เคยกลัวค่ะอยากออกนะใช่ไหม
เชื่อ เชื่อพี่เดียไหม
หนูจะถามว่าอยากออกนะใช่ไหมพวกมึงอ่ะแต่กูไม่ให้มึงออกไงจบไหมเออ
อ่า อ่า พี่เดียพูดตรงนะ
แค่นั้น
พี่นั่งดูแล้วพี่อ่านคอมเมนต์นะอ้อเชื่อไหม พี่รู้เลยว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งกรรชัยจะระเบิดละ
ค่ะ ใช่
จริงๆ กูรู้เลยเดี๋ยวกรรชัยระเบิดแน่แต่จะจะจะระเบิดตอนอ่าเทปเขาเรียกว่าช่วงไหน
ใช่
จริงๆพอเปิดช่วงมาพี่หนุ่มแม่งซัดเลยกูนึกใจระเบิดเร็วมากเพราะว่าต้องบอกก่อนนะรายการสดด้วยแล้วเขาเป็นเจ้าของรายการด้วย
ใช่ ใช่ไง
ประเด็นที่มามามาพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อมจิตเว้ยฉันคือมารยาทเนี่ยมันไม่สามารถเอาเรื่องอื่นมาเหมือนธนาธรรมราชวันนี้
ถูก
เรื่องที่ปอท
อ่า
เรื่องที่เขาสัมภาษณ์แม่งไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะเว้ย
ใช่ ถูกต้องพี่
นี่เรื่องจริงนะ
แล้วแล้วคุณคุณจะมาพูดเรื่องหนูรู้อยู่แล้วว่าวันนี้หนูออกรายการหนูต้องเจออะไร
เออ
อ่าหนูถึงบอกว่าหนูไม่ได้กลัวการออกรายการโหนกระแสหนูดูที่ประเด็นที่จะออกฉะนั้นพวกนั้นไม่ใช่ประเด็นที่หนูให้ค่าไงคะทำไมหนูต้องไปให้ค่าพวกเขาหนูถึงบอกไงว่าอย่าออกนะเหรอ
นี่นี่พี่บอกเว้ย เขาบอกแอดมินเชื่อมจิตบอกว่าธรรมราชไม่โฟนอินด้วยบอกรายการซาม
กลัวหรือเปล่า
โอ้ย แต่เข้าข้างนาลีนะพี่เดียเดี๋ยวจะโดนไม่มีไม่มีไม่เคยเข้าข้างนาลีสวรรค์เลยนะไม่นะ อ๋อคุณจะเล่าให้ฟัง
วันนี้ตอนแรก วันนี้ตอนแรกหาพี่เดียไม่เจอ ตอนแรกคิดว่าพี่เดียน่าจะแบบมาแบบแนวไหนวะแนวแม่หรือเปล่าอ๋อมาล็อกตัวใช่ไหม
พี่จะบอกให้ พี่รู้อยู่แล้วว่าพี่โทรหาโทรหาจอนนี่เว้ยจอนนี่เขามายังจอนนี่ออกมาแล้วพี่เดียมาเยอะไหมเขามากันประมาณยี่สิบกว่าคนพี่เรานึกใจว่ามายี่สิบกว่าคน
ค่ะ
ต้องมีคนอยู่รอบๆและคอยดูว่าไอเดียแม่งแต่งตัวมาล้อเลียนแม่ เดี๋ยวจะมีปัญหา
ใช่
กูก็เลยแต่งตัวเป็นสารวัตรแยะแม่งเลยคราวนี้ปัญหาคืออะไรป่ะจำกูไม่ได้ไม่เท่าไหร่มีญาติธรรมเขาคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินน่ะเดินมาเห็นหน้ากูยืนอยู่
ใช่ อ่า
สวัสดีค่ะกูว่าสวัสดีครับ <laughs> แล้วยืนตั้งนาน
แล้วมันมีแอดมินมันอะ พี่เดียแล้วมันมีแอดมินมันอะนั่งอยู่ตรงข้างล่างหนูอะที่หนูยืนมองหน้ากับฝั่งนั้นอะ
อ่า
เอออีอีป้านั่งเนียนๆถ่ายคลิปอยู่หนูดูก็รู้ว่าไม่ใช่นักข่าวนักข่าวไม่แก่ขนาดนี้
นั่นแหละ ใช่
อืม
ที่ยืนทำกล้องแบบนี้นะ
อ่าใช่
เขาไม่รู้ว่าพี่เป็นใครเว้ยพอจะมาถึงพี่เสร็จเขาดึงกล้องกลับเลยเว้ย
ช่ององครักษ์
เขาดึงกล้องกลับเลย
เออช่ององครักษ์พิทักษ์ธรรมอ่ะนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่แม่แม่เขาจับกูได้แล้วนะ เพราะเขาเดินไปบอกพ่อว่าพ่อพ่อพ่อเนี่ยไอเดีย <laughs> กูได้ยิน <laughs> ไอ้เหี้ยเป็นงูกูกัดตายไปได้ฮะกูยืนกับครึ่งชั่วโมง แต่แบบตกตกใจนารีสวรรค์ตอนที่เขาหันหน้ามาเจอกูอะเขาหันแบบช้าๆกูก็ตกใจนะ
เออ
กลัวว่าหันมาแล้วแม่งหมุนหัวได้เลยชิบหายเลย
เขา เขามองหน้ากับจอนนี่ก่อนอ๋อเห็นแล้ว
อ่า
เออมันก็เหมือนแบบว่ามองทำไมอะไรอย่างเงี้ยอ้าวมึงยังมองเขาแล้วเขาจะมองมึงไม่ได้เหรอมึงเป็นใคร
อ่า
ฮะ มึงเป็นเมียพญานาคแล้วเขาถึงมองมึงไม่ได้อ่ะ แล้วหนูก็หันไปเจอพอดีแล้วก็มองหน้าหนูเอาก็มองขึ้นแล้วมาด่าหนูอ่ะอีคอควายหนูก็โอ้โหหนูไม่ติดพี่เปียกหนูใส่มันแล้วพี่
<laughs> ทำไมเขาถึงด่าอ้อแบบนั้นวะ
หนูใส่ เกลียดหนูไง
เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะตักเตือนเขาพี่จะตักเตือนเขาเขาด่าแบบนี้ไม่ได้
หนูรำหนูรำสวยกว่าแค่นั้นแหละเออหนูรำสวยกว่า
เรามึงไม่ไม่ไม่รับแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ หนูเป็นหนูเป็นนางรำจริงๆหนูเป็นนางรำมานานหนูไม่ได้เพิ่งจะมาเป็นนะ
<laughs> เฮ้ย
แต่เอาจริงๆวันนี้หนูหนูเหนื่อยนะพี่นั่งในรายการหนูขอน้ำแดงกินตลอดเพราะว่าหนูเพลีย
ง่วงใช่ไหมมาเดินทางกลับมาแล้วไปเลย
ไม่ไม่ไม่ง่วงแต่ว่าพอหนูพักผ่อนน้อยอ่ะใจหนูมันจะสั่นมันเหนื่อยอะค่ะ
เออ
สังเกตไหมว่าหนูก็หนูพยายามบอกแล้วว่าวันนี้ให้สัมภาษณ์อี้กับพี่เปียกเยอะๆเพราะว่าหนูเหนื่อย หนูแค่มานั่งเอาแสงไงพี่รายการเขาดังเออหนูแค่อยากออกรายการเขาดัง
แต่เรื่องเรื่อง เรื่องของเรื่องคือพี่หนุ่มเนี่ยแกก็ เจ็บใจกับเรื่องของคนกลุ่มนี้เยอะเหมือนกันนะเวลาฟังน้ำเสียงเวลาพี่หนุ่มมันย้ำขยี้อ่ะ
ใช่ค่ะใช่ ก็ทุกคนรู้ดีแหละทุกคนรู้ดีว่าเพราะอะไรทำไมถึง
เขาเขารู้สึก
ถึงไม่โอเคกับเรื่องเรื่องที่ตอนอ้อโดนแฉวันที่หนึ่งที่ผ่านมา อ่าแล้วพอพอตัวเองไม่ได้ออกรายการก็ไปแซะพี่หนุ่มอย่างเงี้ยยังไม่รู้ตัวหรือว่าเขาไม่ได้ให้ค่ามึงอ่ะมึงยังไม่รู้ตัวหรอหรืออะไรอ่ะ
อืม อืม
เออ
แล้วนี่คือกลับออกมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวออกมาแล้วค่ะหนูจะเอารถไปคืนพี่เชอรี่ที่บ้านค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เชอรี่รออยู่วันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปลงก็มีปัญหาอีกไหมเนี่ย
ไม่แน่ไม่แน่จะมี เราเป็นสิทธิ์ของเราพื้นที่ของเราว่าวะ นะแล้วนี่เดี๋ยวไปออกรายการ
ไม่เดี๋ยวนะ
อีกรายการหนึ่งวันไหนวะ
เขาบอกว่าในโอ อ๋อวันจันทร์ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะโอ้เดี๋ยวรายการนั้นหนูแซ่บกว่านี้
ว่ามัน นะอาจารย์นี่ขยี้กันมันนะจะดูคอยดูนะ นะเฮ้ยเออนี่
เขาบอกว่าใน Open Chat แชร์คลิป เธอเต็มหมดที่ปะทะใบเฟิร์น อุ้ย
นี่มีคนเขาบอกว่าถ้าที่พี่หนุ่มดีดดีดเนี่ยดีดเล็บแบบเนี้ยโหไม่เจ็บปวดนะ
สาว เดี๋ยวหนูกำลังจะทำคลิปลงอยู่
เจ็บปวดนะ เจ็บปวดมากไอ้ไอ้ไอ้ทำแบบอย่างเงี้ยคือ ภาษากายแม่งแรงมากด่าซะดีกว่ากูว่านะ
ใช่ไหม
นะ
<laughs> พี่ในห้องส่งขำกันฮาแตกเลยท่านี้บอกตรง
จริงๆสวัสดีครับพี่ วิทยายงแพทย์ จริงๆแม่งแบบแม่งภาษากายที่แบบ
ดีดขี้เล็บ
ด่าด่าแรงกว่าด่าพ่อดีกว่า
ไม่หรอก ตั้งแต่หนูลงน้ำท่วมใช่ไหมก็มีนักข่าวเขาตามก็ไปโวยวายว่า
จริงๆภาษากาย อ่า
ทำไมต้องไปอุ้มชูคนแบบนี้ทำไมต้องไปออกข่าวให้คนแบบนี้
พี่ตีนครับ
คนแบบกูแล้วมันเป็นยังไง
อืม
เออ คนแบบหนูแล้วมันเป็นยังไงดีกว่าพวกมึงที่นั่งด่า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 ชาวบ้านนั่นไม่ทำหาอะไรแล้วก็นั่งแซะคนอื่นไปเรื่อย ใช้ไม่ได้
ก็อย่าง อย่างที่บอกอ่ะมันต้องแยกแยะเรื่องประเด็นน่ะ ถ้ามันแยกแยะเรื่องประเด็นได้มันไม่มีอะไรหรอก จริงๆนะ
เดี๋ยวพี่เดียวคอยดูวันนี้นะเขาไลฟ์ด่าหนูทั้งคืนนะคอยดูเลย
<laughs> กูไม่ฟังหรอกสามทุ่มกูก็นอนละ
หนูก็ไม่เคยฟังนะพี่เอาจริงๆหนูไปทำอย่างอื่นที่มันแบบมีสาระมีประโยชน์กว่านี้ดีกว่า
จริงๆกูนอน นะ
เพราะเดี๋ยววันที่
ก็อย่างที่บอกนะ
วันที่ยี่สิบสองนี้หนูได้รับรางวัลเกี่ยวกับศาสนาวันที่
อ่า
วันที่ยี่สิบสามหนูก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับศาสนาสองวันติดเลยค่ะ
อ่าอ่า
หนูถึงบอกว่าการที่หนูเจอปัญหาแบบนี้นะคะหนูพูดเสมอว่าหนูไม่ได้คนดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่คนเลวอย่างหนูอ่ะก็สามารถปกป้องศาสนาได้ไม่ต่างกับพวกคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนดีแล้วไม่ทำหาอะไรหรอกพี่จริง
อืม อืม คือเรื่องราวเหล่านี้นะเชื่อพี่เดียนะ เราไม่ต้องพูดหรอกคนที่เขาเราเห็น นะคนเขาเห็น คนมันมองอ่ะมันรู้บางเรื่องเราไม่ต้องพูด พูดไปก็เท่านั้นแหละ คือพูดให้น้อยๆแต่ทำให้มากๆให้กับสังคมที่ว่าอันนี้มันจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
นะ ทุกอย่างผู้ใหญ่ก็เห็นหมดแหละ นะ
คนบ้าอะไรด่าแม้กระทั่งแมวหนูอ่ะ
หลุยบอกพญานาคตัวใหญ่มากที่กองปราบโกรธคนที่แกล้งหลุยบอก อ๋อคุณหลุยเหรอ
อีหลุยนี่ก็เข้าไปด่าหนูในโหนกระแสเหมือนกันอีหลุยเนี่ย
ยังไม่ได้ อ่า
อืม
นะคนมีสติแยกแยะได้นะ ยินดีกับคุณพ่อด้วยนะนี่เขาบอกนะวันที่ยี่สิบสองเนอะ พี่เข้าไปสวัสดีครับนะ
ใช่ค่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามของวันเลยค่ะคนละคนละคนละรางวัลนะแต่เป็นเกี่ยวกับศาสนากับเด็กทั้งหมดเลย
ก็ โอ้ดีใจนะแสดงความยินดีด้วยนะขยี้ต่อห้องผมนะครับทุ่มหนึ่งนะครับห้องพิสารพัฒน์เนาะ พี่กัญญาสวัสดีครับนะก็ มันก็เป็นเรื่องราวดีๆนะในมรสุมเนี่ยบางครั้งเนี่ยนอกจากที่ เราไปคิดว่ามันจะมีแต่ความเสียหายแต่เราลืมว่าในมรสุมหนึ่งครั้งมันให้ความชุ่มชื้นและความเย็น ถ้าคิดแบบนี้นะ มันจะรู้สึกว่าเราไม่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 ได้ท้อแท้อะไร
ใช่ค่ะ
อะไรที่มันทำได้ก็ทำต่อไปในเรื่องราวดีๆอย่าเชื่อพี่
มัน ค่ะ
นะ
เหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้หนู ได้คัดคนด้วย ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างด้วยว่าใครจริงใจกับเราใครที่แบบเข้ามาหาเรา
อืม
ใช่ผลประโยชน์และทำให้เป็นหนึ่งโตเติบโตมากขึ้นเลยพี่พี่รู้ไหมว่าหนูไปลงพื้นที่น้ำท่วมเนี่ย
นะ อืม
โอ้โหมีแต่คนอยากร่วมงานกับเราอะเยอะมากตอนนี้มีแต่คนทักมาอยากอยากมีคอนแทคกับเราทั้งหมดเลย คือเยอะอะ
เราทำจริง
ทั้งที่ทั้งที่คือเขามองว่าเราทำมาเราทำจริงๆ
อืมเราทำจริง
พี่เชื่อไหมว่าหนูไปแรกๆหนูไม่ได้ปกติหนูทำงานมีเคสเนี่ยหนูจะลงในกลุ่มข่าวหนูอยู่แล้วถูกไหมคะจะมีนักข่าวที่ทุกช่องแหละ
นั่นเอง อ่า
แต่หนูไปน้ำท่วมหนูไม่ได้ลงอะไรนะพอ
อืม
เขาเห็นในจุดที่เราเข้าไปแล้วคนอื่นๆไม่เข้าเท่านั้นแหละ ทุกอย่างมันจะมาเองอัตโนมัติหนูไม่เคยใช้เงินซื้อสื่อ
อืม
หนูไม่มีตังค่ะ สื่อเขาจะตามอยู่ที่สิ่งที่เราทำมากกว่า
อืม ก็เป็นเรื่องที่ดี
อ่า
เพราะคือสุดท้ายอ่ะอย่างที่พี่เดียบอกอ่ะพูดน้อยแต่ทำเยอะ
หนูมีแต่ใจค่ะพี่หนูบอกตรงๆบางอย่างเนี่ยใช่อยู่ว่าทำจิตอาสาต้องใช้เงิน
เขารู้เขาเห็น อืม
พี่เชื่อไหมว่าหนูเริ่มต้นจากเงินไม่กี่บาทในการลงพื้นที่เติมน้ำมันรถแค่นั้นแหละที่เหลืออยู่ที่ใจค่ะต่อให้คุณมีคุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่ถ้าคุณไม่มีใจจะทำจิตอาสาให้ใครคุณก็ทำไม่ได้
อืม อ่า
จริงๆต่อให้ต่อให้เป็นหนึ่งไม่มีคำว่ามูลนิธิเนี่ยหนูก็ยังทำงานได้ในนามต้นอ้อเป็นหนึ่งอยู่เสมอ
นะ
หนูถึงบอกว่าคำว่าเป็นหนึ่งมันเป็นหน้าหนูลอยมาขนาดนั้นนะพี่
อืม เข้าใจ
นี่ที่เหลือก็คือแต่ละคนก็เข้ามาร่วมกันทำทุกคนเข้ามาร่วมกันทำ
นะ มีคนบอกให้กำลังใจพี่อ้อสู้ๆนะนะเห็นไหม นะ ก็เนี่ยพี่ถึงบอกไง
ถ้าวันนี้หนูไม่ติดเหนื่อยนะ ถ้าวันนี้หนูไม่ติดเหนื่อยหนูจะพูดเยอะกว่านี้ในรายการหนูติดหนูเหนื่อยเฉยๆวันนี้หนูยังไม่ได้นอน
ก็พี่ถึงบอกว่าไอ้รางวัลที่จะได้วันที่ยี่สิบสองกับวันที่ยี่สิบสามเนี่ย มันอาจจะเป็นรางวัลที่ คนบางคนอาจจะมองไม่มีค่าแต่สำหรับเราในการทำงานมันมีค่าไงเข้าใจป่ะ
พี่เดียเชื่อไหมก่อนหน้าที่หนูจะโดนโดนแฉเนี่ย หนูมีงานรับรางวัลใหญ่มากซึ่งหนูก็ต้องโดนตัดสิทธิ์เพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ไม่เป็นไรค่ะหนูคิดว่าหนูหนูสร้างมันขึ้นมาสร้างสร้างในสิ่งที่เราทำขึ้นมาเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมหนูคิดแค่นั้น
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช่
ที่เขาแค้นหนูเพราะเขาคิดว่าเขาฆ่าหนูไม่ตายหรือเปล่า
นั่นแหละ อันนั้นพี่เขาไม่ไม่กล้าที่จะฟันธงนะแต่พี่แค่คิดว่าสิ่งที่เราทำแล้วเรา
อืม
กำลังเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์ไง ที่เห็นแต่ละคนที่ออกไปช่วยน้ำท่วมเนี่ยแต่ละคนแม่งแบบเหมือนคนรอความหวังแล้วเขาได้ความหวังนั้นกลับมาเข้าใจป่ะ คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จริงๆไม่รู้หรอก
หนูจะ ใช่ค่ะหนูหนูไปทำน้ำท่วมเนี่ย จากที่แบบเราเป็นกลุ่มเล็กๆอะพี่จนแบบเฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะไปหมดเลยอะกู้ภัยหลายที่มากพอรู้เราขอความช่วยเหลือเฮ้ยเป็นหนึ่งขอความช่วยเหลือเหรอเราก็ดีใจนะพี่เราดีใจมากว่าเฮ้ย
อืม อืม
จากจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนก็ไม่ได้รังเกียจเรานี่
อืม
คนก็ให้กำลังใจเราเยอะนี่ ทุกคนบอกว่าเขาดูที่การทำงานเรามากกว่า แค่นั้นเอง
ก็ เป็นกำลังใจให้แหละนะแล้วก็ดีใจ นะกับรางวัลที่กำลังจะได้รับนะ
ค่ะ
เก็บกำลังใจเก็บรางวัลนี้ไว้เวลาที่มันท้อนะอ้อ มาดูมันมาอ่านข้อความในรางวัลมันจะทำให้เราฮึดและสู้ต่อ
ค่ะ หนูดูหน้าพี่เดียหนูก็ไม่ท้อแล้วค่ะพี่
มันมี จริงๆมันมันมีคนไม่กี่คนหรอกที่ต่อสู้แล้วเราตั้งใจที่ทำมันจริงๆอ่ะ
หนู หนูเห็นหน้าพี่เดียหนูก็ไม่ท้อแล้วค่ะเพราะพี่เดียยังไม่เคยท้อกับการแต่งตัวเป็นคุณแม่เลย
ถ้าวันนี้เจออ้ออ้อไม่ตกใจนะพี่เบียร์มันแต่งตัวเหี้ยปะเนี่ย
ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์กับพี่เดียเลยรีบไง
โอ้โหมันมันมันถ้าเกิด มาตั้งทำคอนเทนต์ก็ไม่ทันนะ เพราะตอนที่อ้อออกไปนี่ก็กี่โมงแล้วว่ะ
ใช่พี่รู้ป่ะหนูต้องนั่งวินวันนี้หนูนั่งวินมอเตอร์ไซค์อีกแล้วเพราะว่ารถรถติดมากใช่นั่งวินมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
สิบเอ็ดโมงกว่าแล้ว จริงป่ะ
จนแล้ววินมอเตอร์ไซค์ก็ไม่รู้ใครเรียกหนูต้นอ้อต้นอ้อหนูก็หันซ้ายหันขวาไม่เจอหนูรีบขึ้นรถไปเลย
พี่บอกแล้ว <laughs> อันนี้เดินทางไปบ้านพี่เชอรี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเอารถไปกลับคอนโดค่ะแล้วเอารถไปคืนพี่เชอรี่นัดพี่เชอรี่นัดห้าโมงครึ่งค่ะ
จ้ะจ้ะโอเคนะแล้วกลับมาพักผ่อนเยอะๆนะไม่ได้พักผ่อนเลย
ไข่ ไข่ไข่เค็มหนูยังอยู่ไหมอ่ะ
อยู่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 ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
ยังคงสภาพอยู่มันก็ทัวร์แต่ไข่เค็มนี่แหละ
พี่เดียเราน่าจะได้เจอกันวันที่ยี่สิบสี่เลยแหละที่สนามบินอ่ะ
จริงป่ะ
เพราะว่าหนูไม่มีเวลาเลยวันนี้ยี่สิบแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเฮ้ยโหวันนี้กูโคตรจี้พี่กายเลยอีพี่กายมันเดินมามันจำกูได้เว้ย มันบอกว่าพี่เดียครับผมขอ insert หน่อยมันรีบเลยนะพอ insert เสร็จเว้ยมันบอกว่าพี่เดียไปสุราษฎร์ป่ะบอกไป บอกกูบอกว่าแล้วพี่พี่พี่กายไปวันที่ยี่สิบสี่ไหมบอกไปกูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวไปกินข้าวกันกูพูดแบบเนี้ย
ใช่ใช่ออนนัดน้องแล้วเพราะว่าเออเรามี
ใช่ไหม
เอฟ ซี เราเป็นร้านอาหารเตรียมพร้อมไปหมดแล้วค่ะ
เออดีจังเลยนะอีพี่กายเขาชอบใหญ่เลย <laughs> ไอ้เดียแม่ของจริง
โอเค
นะ
ได้ค่ะพี่เดีย
โอเค thank you นะ
ค่ะจ้าจ้าสวัสดี
เยี่ยมมากเลยทุกคนเป็นห่วงนะเป็นกำลังใจให้เธอนะ
คุณทุกคนนะคะเดี๋ยวคืนนี้ถ้าไม่เหนื่อยก็จะไลฟ์
นะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่เดียสวัสดีค่ะ
โอเคจ้ะ นะ นี่คืออีกหนึ่งเครื่องจักรสำคัญของในคดีเชื่อมจิตนะ ในการเริ่มต้นของคดีเนี้ยมันเป็นการเริ่มต้นของต้นอ้อ จอนนี่แฟมิลี่แล้วก็อี้แทนคุณ นะครับแล้วก็มาจวดติดเขาเรียกจวดติดจริงๆอ่ะตั้งแต่ธันวาก็คือเดือนเมษา นะครับ จนทุกวันนี้นะครับที่เรากำลังตามกันอยู่เนี่ย มันเพราะเหตุผลแบบนี้แหละ เหตุผลของการสัมภาษณ์เหตุผลของการ ขึ้นในแพลตฟอร์มต่างๆของทนายบ้างของแม่บ้างอันนี้เรื่องจริงนะ และสุดท้ายเนี่ยวันเนี้ย มันก็เป็นเครื่องบ่งบอกไว้ว่า ความจริงกับความถูกต้องอ่ะมันใกล้ละ จริงๆนะพี่พี่ปุ๊สวัสดีครับนะ นะพี่ชายผมพี่ชายผม นะ งั้นเราก็ต้องติดตามต่อนะ ผมเองก็ พูดตรงนะวันนี้ผมไปผมก็ งงๆนะ พี่ชลินีสวัสดีค่ะต้มตำหิวๆมาเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย เนี่ยได้เลยไม่มีปัญหา นะไข่เค็มทอดอ้อทอดไข่ดาวไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> เออว่ะมันน่าจะเค็มไปแล้วล่ะนะ เก้าจุดสี่ เค หัวใจนะครับนะ ก็ นะก็เป็นกำลังใจให้น้องมาแหละนะครับเราก็ เป็นอีกหนึ่งคนที่ ติดตามแล้วก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของเชื่อมจิตฉะนั้นคือผมจะไม่ค่อยซ้ายขวานะ ผมก็จะโฟกัสแต่เรื่องนี้ นะ วันนี้เห็นพฤติกรรม หลายๆพฤติกรรมของเชื่อมจิตที่มาที่ปอทก็ อืมไม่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 ค่อยเก็ตเท่าไหร่นะแต่ก็ เข้าใจได้นะ ว่าเขาตั้งตั้งธงมาแบบนี้นะแต่ผมก็เชื่อว่าทางผอ.บุญเชิดท่านคงไม่นิ่งหรอกครับนะท่านคงไม่นิ่งแหละนะทางนั้นไล่แล้วค่ะ <laughs> นะ <coughs> เล่าเรื่อง อ่าเมื่อเช้าเขาคร่าวให้ฟังหน่อยเหรออืม คือเมื่อเช้าเนี่ย อ่ามันเป็นการ เขาเรียกมีหมายเรียกซึ่งหมายเรียกครั้งแรกเนี่ยก็คือ วันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาแล้วเขาขอเลื่อนไปวันที่ยี่สิบพี่ ซึ่งข้อกล่าวหาที่ทางเชื่อมจิตเนี่ยได้รับเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของพรบคอม นะครับแล้วก็พรบของคุ้มครองเด็กนะครับแล้วก็ฉ้อโกงประชาชนส่วนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินเนี่ยเขากำลังพิจารณาอยู่นะครับพอการมารับทราบข้อกล่าวหาทุกคนก็ลุ้นนะว่าเขาจะมาไหม ผมก็โทรถามจอนนี่นะฮะจอนนี่แฟมิลี่เนี่ยตอนประมาณแปดโมงครึ่งนะครับ จอนนี่บอกว่าตอนนี้นักข่าวเยอะแล้วและพักหนึ่งจอนนี่ก็โทรมาอีกทีว่าพี่เดียเข้ามาแล้ว พี่ก็เลยถามว่ามาครบไหมเพราะจริงๆอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะมาแค่ทนายกับพ่อกับแม่สุดท้ายเขามาครบแล้วก็มีญาติธรรมเนี่ยตามมาอีกประมาณยี่สิบกว่าคนพี่ ผมก็เลยมองว่า ถ้าตั้งถ้าถ้ามันมาแบบเนี้ย เขาต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ผมคิดในใจนะเพราะเขาลงก่อนหน้าว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเก้าโมงกว่าเพื่อจะแฉอะไรเงี้ยเราก็นึกในใจ แม่งจะแฉใครวะ เราก็นึกในใจนะ แฉพี่เปียกแฉต้นอ้อหรือแฉใครวะสุดท้ายกลายเป็นว่า <laughs> ไม่ใช่เรื่องเอาเกี่ยวอะไรกับเชื่อมจิตเลยคนละเรื่องเร็ว เสียหายเลยนะมีศัตรูเพิ่มเลยแล้วมีศัตรูกับผอนะผอสำนักพุทธเนี่ยนะ สบายเลยมึง มีชัยช่วยคิดเฮียแต่งคืออย่างนี้ อ่าเดียเดียพูดตรงๆนะ พอจอนนี่บอกแบบนี้ผมรู้เลยว่าเขาต้องให้ญาติธรรมอ่ะคอยสังเกตดูว่าผมอ่ะจะแต่งตัวแบบไหนมาล้อเลียนเขา ผมมันนึกในใจอยู่แล้ว ถ้าผมแต่งตัวเป็นคุณแม่ ผมก็จะโดนแบบโดนแน่ๆ เพราะเขาต้องคอยเล็งผมอยู่แล้ว ผมก็เลยแต่งตัวเป็นสารวัตรแจ๊ะซะเลย เพราะอยู่กองปราบ เข้าใจปะอยู่กองปราบคนก็ต้องคิดว่าเป็นสารวัตรแจ๊ะ แต่งตัวขนาดนั้น ผมหาเสื้อผ้าที่เหมือนมาตั้งนานแล้ว ผมรอแค่ใส่อย่างเดียว จริงๆ ผมหาเหมือนมาตั้งนานแล้ว ผมดูคอนเทนต์ของสารวัตรแจ๊ะอยู่ตลอดเวลาว่าเขาแต่งตัวแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ กลายเป็นว่าญาติธรรมเขาหาผมไม่เจอ ผมก็เลยไปยืนอยู่ในกลุ่มเขาเลย เพราะผมคิดในใจว่าที่ที่แม่งอันตรายที่สุด มันคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ผมคิดแบบนี้นะ ผมก็เลยไปยืนอยู่ข้างนารูสวรรค์